บทสวดคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. คำแปลของคาถามหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิมีความหมายในการสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ศีล สมาธิ ปัญญา สมบัติจักรพรรดิเจ็ดประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระศรีอริยเมตไตรย การกล่าวบูชาพระรัตนตรัย พระสีวลีเถระเจ้า รวมถึงการกล่าวนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนา การจะปรับภพภูมิได้ต้องอาศัยกำลังบุญที่เราได้สร้างบุญมา ได้ทำการอธิษฐานและเชื่อมบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปให้ตามเงื่อนไขสามประการคือ มีความสม่ำเสมอมากพอและนานพอแล้วจึงสวดคาถาพระจักรพรรดิ พระจักรพรรดินั้นเป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเนรมิตพระรูปของพระองค์เองเป็นพระจักรพรรดิที่ใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงเพื่อปราบมาร หากเป็นในยุคปัจจุบันก็คือพระพุทธรูปปางทรงเครื่องที่รู้จักกันดีก็คือพระประธานที่หน้าวัดพระเมรุจังหวัดอยุธยา